สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดน้ำหวานโพสต์ถึงรุ่นพี่ในวงการแป้งล่าสุดทำเอาคนดังในวงการบันเทิงและแฟนๆฮือฮาเป็นอย่างมากที่น้ำหวาน เดอะเฟส ได้ออกมาโพสต์ภาพที่เขียนข้อความด้วยลิปสติกสีแดงว่าอย่าทำเป็นแน่แค่หน้ากระจกพร้อมแท็กหารุ่นพี่ในวงการอย่างแป้งออนจิราพร้อมแคปชั่นแรงๆว่าฝากถึงรุ่นพี่ในวงการถ้าอยากปะทะบอกได้นะคะจะในจอหรือนอกจออย่ามาทำเป็นแน่แค่หน้ากระจกเบื่อพวกป้าแก่ๆแต่ยังทำตัว #แพทยาเช่นเดียวกันเมื่อเข้าไปส่องในไอจีของสาวแป้งก็โพสต์แรงตอบโต้กลับไม่แพ้กันว่าฝากถึงรุ่นน้องในวงการมีกระจกที่บ้านก็หัดส่องบ่อยๆจะได้ไม่ลืมหัวนอนปลายเท้าเบื่อพวกมาใหม่แล้วทำตัว #แพทยางานนี้ทำเอาคนดังในวงการบันเทิงเข้ามาคอมเมนต์กันอย่างถล่มทลายว่าแอบตกใจนี่ถ้าคนไม่รู้ว่าโปรโมทละครนี้สะดุ้งเลยนะ #แรงมากแม่คอมเมนต์ถัดมาบอกว่าขอแสดงความยินดีด้วยนะแป้งจะได้เป็นแม่คนแล้วบอกเลยว่าแฮปปี้มากจ้ะขอให้ทั้งคู่แข็งแรงทั้งแม่ทั้งลูกเลยนะคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าตกใจมากเลยพี่แป้งนึกว่ามีเรื่องกับใครคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าตกใจหมดเลยนึกว่ามีเรื่องอะไรกันคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าสุดไหมตกใจมากค่ะสุดท้ายก็เฉลยแล้วนะคะว่าเป็นเพียงแค่การโปรโมทละครเรื่องแพทย์สยาเท่านั้นขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณค่ะ